สวัสดีค่ะแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้แพตตี้นะคะ มีรถนะคะ อีกคันนะคะ สวยๆนะคะ มาให้ชมกันอีกแล้วนะคะนะบอกเลยว่าลูกค้าท่านใดที่มองหานะคะ เป็นตัว แบรนด์ Isuzu นะคะ เป็น เกียร์ Auto นะคะ4ประตูนะคะเนาะ คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวก็เอามารีวิวมาให้ชมกันนะคะนะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ 1.9Z นะคะ ปี 2016 ค่ะ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 575,000 บาทนะคะ คันนี้เป็น 4 ประตูเป็น Auto นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว Highlander ด้วยนะคะ แต่เจ้าของเดิมก็คือจัดส่งมาให้แล้วนะคะนะ บอกเลยว่ารถสภาพเดิมๆนะคะ สวยๆนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หารถใช้งานอยู่นะบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้ไปแล้วนะคะ รถสวยเลยนะคะนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวก็ให้ดูรอบๆตัวรถนะคะเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะนะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟ LED นะคะ ตัว Daytime Running นะคะนะในชุดกรอบโคมไฟนะชุดเดียวกันแล้วนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้แยกกันแล้วนะคะ เป็นชุดเดียวเลยนะคะ ไฟสูงต่ำนะคะนะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะคงรูปแบบเดิมนะคะ ได้เป็นโครเมียมนะคะ เป็นตัวโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางนะคะ ไฟทั้งสองข้างนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะคะ สวยๆนะคะ มาพร้อมกับตัวสปอตไลท์จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้านะตัว ไฟสปอตไลท์นะคะ จะเพิ่มคิ้วตัวโครเมียมให้ด้วยนะคะนะให้ดูสวยงามขึ้นมาอีกนะคะสำหรับกันชนนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะนะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวแม็กกับยางกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ จะได้เป็นแม็ก อันรอยจากโรงงานนะคะนะมาพร้อมกับยางมิชลินนะคะ ลูกค้านะยาง และแม็กขอบ 16 นะคะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ นะ ให้ชมนะคะ ตัวยางเลยนะคะ ดอกยางนะคะมีให้เห็นเหลือเยอะเลยนะคะ ใช้ได้อีกนาน โครงสร้างภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นโครงสร้างตัวซุ้มล้อนะคะ เดี๋ยววัดแผนกล้องให้ชมเลยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงเลยนะคะ มาเรามาชมในส่วนของตัวกระจกมองข้างกันนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะมาพร้อมกับไฟ ตัดไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างนะคะนะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ เป็นตัวบันไดจากโรงงานนะคะคันนี้ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยทั้ง4บานนะคะ แล้วก็ ตัวมือเปิดนะคะ เปิดประตู คันนี้นะคะ ทั้ง4บานเป็นโครเมียมนะคะ ให้ชมด้านหลังกันนะคะ สำหรับด้านหลังเรามาชมกันค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ข้างบนนะคะ จะได้เป็นตัว LED นะคะ ไฟเบรกไฟ หลีข้างหลังนะคะ จะได้เป็นหลอดฮาโลเจนนะคะ เป็นหลอดไส้นะคะ ตัวมือเปิดนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ไฟเบรกดวงที่3นะคะอยู่บนหัวเก๋งนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในกระบะกันบ้าง นะสภาพภายในกระบะสวยๆนะคะ ไม่มี รอยแตกเลยนะคะแม็กไรเดอร์สภาพสมบูรณ์สวยงามนะคะ 90% เลยนะคะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับกันชนเดิมจากโรงงานเป็นตัวโครเมียมนะคะ ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องโดยสารกันนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูนะคะ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลย สำหรับคันนี้นะคะภายในห้องโดยสาร ค่ะเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวพัดให้ดูในส่วนของด้านข้างประตูกันก่อนเลยนะคะ ตัวด้านข้างนะคะคอนโซลด้านข้างแผงประตูตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ จะได้เส้นตัวสีเงินนะคะ มาตัดนะคะตรงนี้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ตัว ฟังก์ชันปรับกระจกนะคะ จะได้เป็นไฟฟ้าเป็น Auto นะคะ Auto เฉพาะฝั่งคนขับนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ พวงมาลัยกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็น multifunction แล้วนะคะ ควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ เชื่อมต่อ USB นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธผ่าน มือถือนะคะ ตัวนี้เร่ง speed ตัว control shift เกียร์ได้นะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เดิมๆนะคะ แสดงผลดิจิตอลนะคะสำหรับตัวเครื่องเล่นนะคะ จะได้เป็นFM นะคะ AUX AM USB นะคะ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้นะคะ สำหรับแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ Auto นะคะ ตัวคอนโซล เดิมๆนะคะสวยๆ นะคะ คันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังแล้วนะคะคือเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะคะสีดำนะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะ เบาะสภาพสวยๆเดิมๆนะคะไม่มีรอยขาดเลยนะคะ ไม่มีรอยยุบรอยขาดนะคะ ในส่วนของข้างหลังก็เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะว่าสภาพภายในห้องโดยสารนะคะบอกเลยว่าสภาพ 90% เลยนะคะลูกค้าคือรถที่นี่เรา คัดสรรรถคุณภาพนะคะรถเกรด A มาไว้รอคุณลูกค้านะคะ ในส่วนของหลังคาข้างบนนะคะเนี่ยค่ะสภาพ ให้ดูสภาพนะคะว่าสภาพสวยๆใหม่ๆเลยนะคะไม่มีคราบไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สภาพเดิมๆนะคะเนาะ ภายในห้องโดยสารแล้วนะคะเดี๋ยวพ่อพาไปชมในส่วนของ ห้องเครื่องคันนี้บ้างนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ แต่บอกเลยว่าห้องเครื่องสวยนะคะเนาะ เราให้ดูเลยนะคะว่าที่นี่เราคัดรถมานะคะ เป็น ค่ะเรามาชมกันต่อเลยนะคะในห้องเครื่องเลยนะคะเดี๋ยววันให้ชมเลยค่ะบอกเลยว่าห้องเครื่องนะคะเดิมๆนะคะแห้งสนิทนะคะไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ไม่มี คราบน้ำมันไม่มี รอย เลยนะคะคือบอกเลยว่ารถที่นี่นะคะเป็นรถเน้นโครงสร้างเดิมสภาพเดิมนะคะ นะไม่มีการตัดต่อไม่มีการดัดแปลงตัวเครื่องตัวถังเลยนะคะ รถ โครงสร้างเดิมจากโรงงานแท้เลยนะคะ บอกเลยสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะคะ150แรงม้านะคะจะได้เป็นเครื่อง DID นะคะเป็น Blue Power แล้วนะคะ เป็นระบบดีเซลนะคะ เชื้อเพลิงนะคะใช้ดีเซลนะคะ รองรับตั้งแต่ ไบโอดีเซล 5 เลยนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวคานกันต่อเลยนะคะ คานนะคะคานเดิมๆสวยๆนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอยน็อต ยังไม่มีการขยับนะคะ บอกเลยว่ารถที่นี่ไม่มีเข้าโครงสร้างนะคะรถไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะเล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะรถทุกคันสามารถตรวจสอบประวัติที่มาได้นะคะว่ารถ คันนี้ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้างนะคะเรายินดีให้ตรวจสอบนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงกันต่อเลยนะคะ ตีบอกเลยว่า ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ก็เดิมๆนะคะ สวยๆนะคะน็อตยังไม่มีการขยับนะคะ รอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตจากโรงงาน นะคะ มีให้เห็นกันนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์จากโรงงานนะคะเนี่ยค่ะ ให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ บอกเลยว่า ได้รถที่นี่ไปนะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้รถสวยๆไว้ไปใช้งานนะคะ ในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ทุกนะคะ ยังไม่มีการแกะสภาพแผ่นกันความร้อนเดิมๆนะคะเนี่ยค่ะ นะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเดิมทั้งคันนะคะ เป็นรถ มือเดียวนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะ พอพาชมรอบๆรถภายในห้องเครื่องนะคะ คันนี้นะคะนะ ทุกจุดแล้วนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะนะ หรือ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะนะ ติดต่อสอบถามกับแพตตี้ได้โดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์ 097 นะคะ 112 6820 ค่ะ 097 112 6820 นะคะ ถ้าไม่ทันยังไงนะคะแพตตี้ขึ้นเบอร์ให้นะคะ แอดไลน์นะคะ หรือโทรสอบถามเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำนะคะ อยากทราบข้อมูลอะไรนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะค่ะก่อนจากกัน ไปวันนี้นะคะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่จะเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ก็นัดหมายกับแพตตี้ได้โดยตรงเลยนะคะ เข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ของเรามี 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่1นะคะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะคะ ส่วนสาขาที่2นะคะ ติดกับซอยเสรีไทย 95 นะคะ ก่อนถึงแยกมินบุรีค่ะ ของเรามีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันนะคะค่ะ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจบคลิปแพตตี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้นะคะ ในการทำคลิปแล้วก็รีวิว รถให้ FC พี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะวันนี้แพตตี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ